สาวแคะ
สาวแคะบ่
สาวแคะเอาผงซักฟอกสระผมทุกคน อันเท่าไหร่
อันละพัน
อันละพันนี่ส่วนมากเขาเจ้าใช้อันนี้เนาะ
โดยแม่นแหละเขาใช้นั่นแหละ ซื้อไปให้สาวแคะบ่
น้อยร้อยสี่หก
มันจะใส่
แปดสิบ10 อันพอละ นี่ถุงจำนี่เนาะ
แม่ค้าค่ะแม่นแหละถุงนี้ จับไปเล็กน้อย
สบายดี
สบายดี
เจ้ามาแต่แค่นี้จะคือมาเปิดจะเปิดจะมือละ
เปิดได้หลายมือเลยเหรอ
เดือนหนึง พอเหรอ จะมาแต่ไทยเหรอ
ฮะ
มาแต่ใช่ใช่
อยู่บ้านนี่แหละ
อ๋อก็คือได้เปิดหานจ้ะแต่ก่อนบ่มี
เปิดให้
เอาเลยแชมพูอันนี้นี่
ชื่อชมพู่ให้ชาวดำบ่
ให้สาวแคะ
สาวแคะบ่
สาวแคะเอาผงซักฟอกสระผมทุกคน อันเท่าไหร่
อันละพัน
อันละพันนี่ส่วนมากเขาเจ้าใช้อันนี้เนาะ
โดยแม่นแหละเขาใช้นั่นแหละ
1 2 3 4 5 6 7 8 9เอา10 10 อัน ขนมเวียดอันนี้ฮะ นี่เราหามากใครได้ อันนี้เท่าไหร่นี่
อันหนึ่ง2,000
อันนี้2,000
อยู่ไทยก็มีแต่เครื่องไทยเนาะเพราะว่าเครื่องไทยมันเซฟเนาะ
มันบ่มีอันนี้มันบ่มีได้ของเวียด
ขนมไทย แม่นเลย แม่นเลยอันนี้ของเวียด
พวกมื้อนี้เริ่มมีของจีนอยู่ไทยกันเลย
เออ
แต่มันบ่ค่อยได้มาตรฐานเท่าใด แต่อันนี้มัน
สองสี่หก
อันนี้ขนมไทยนี่ขนมไทย
ใช่อันนั้นนะ
เออ
อันละพัน
ข้าวเกรียบกุ้งว่าไม่แต่ก็ แซ่บเวอร์ข้าวเกรียบทอดต้นตำรับ
ขนมไทยเนาะ
เออมันเขียนภาษาไทยมันก็คือขนมไทยแหละ
เอา10,000
<laughs>
ใส่ถุงบ่
อันนี้ได้อันเท่าไหร่นี่
ใช่อันนั้นนะอัน2,000
มันกลิ่นคืออันนั้นเลย ที่เขาเจ้าขายที่เขาเจ้าใส่ขวดใส่จอกนะ อ๋อได้ดี เล็กน้อยมากบ่ควรเลยเนาะว่าจะให้ อันนี้ ไม่ยังใส่
ขนม
แบบเดียวนี่เหรอขนมคือกันนี่เนาะ
แม่นเลย
มันมีแต่อันเพชรของกินได้เบิ้ลเลยเนาะไม่เหรอ
นั่นแหละทำ
อันนี้อัน 2,000เหรอ
แม่นเลยส่งพัดเบิดเลยแถวนะพอเดียวอันขนมไทยนั่นอันละพันค่ะทางครึ่งค่ะนะ
อาบน้ำแล้วเหรอหมอนี่ เอานี่แหละมันจังได้หลายจะมีถุงปะ
มี ซื้อไปให้สาวแคะบ่
อ๋อ น้อยร้อย สี่หก
มันจะใส่
8 10 10,000พอละ ถุงจำนี่นะ
แม่ค้าค่ะแม่ละถุงน้อยถุงใหญ่ก็มี
เออ โอ้ยใส่ซองถุงก็เพราะมันเปลือง
เปลืองบ่มา
มันเปลืองเจ้าเนี่ย เป็นเท่าไหร่10เป็น 20 30ลูกสาวบ่าวนะได้แต่ที่
30
เพิ่นเป็นบ่าวไทยฮะเพิ่นไปใจเหรอ
ผู้บ่าวไทย
น้อยๆหั่นนะ
เอออยู่ลูกเฮาเนี่ยบ่
อ๋อ
ฮะไม่เคย
ที่ว่าไปอยู่ไทยฮะที่ หัวโล้นๆแต่ก่อน ชื่ออย่างก็ ที่มันอยู่เฮือนนี่แหละมั้ง
เออหัวรถแม่นเลย
เออ
ลูกเฮานี่
อ๋อที่ไปอยู่ไทยบ่
อันใหญ่เลยบ่ผู้
น้อยกว่านี้หน่อยนึง
เออลูกเฮานี่เลยบ่ได้ไปไทยนะอยู่เฮือนนี่นะ
อ๋อ ฮะเหรอ
เนาะ
โอเค
ขอบใจเด้อ
บ่าวกอง
กูดา
มาเข้าใจผู้บ่าวไทย
บ่าวกองมาอย่างมาอาบน้ำ นี่ครับร้านรีวิวร้านใหม่ ร้านร้านค้า อ๋อเพิ่นเอาผ้าปิดเลยได้ทางหน้าร้านเพิ่นร้านเปิดใหม่นะครับแกเลยมาซื้อแชมพูให้เล็กน้อย <laughs> สาวแค่เอา ผงซักฟอกสระผม <laughs> ก็เลยโอ้ ผงซักฟอกเพิ่นเบิดเลยก็เลยว่าสิเอา อันนี้ ก็ซื้อขนมมาแจกเล็กน้อยนะครับที่มาอาบน้ำอยู่นี้นะแชมพู โอเคสำหรับคลิปที่ประมาณนี้นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมขอบคุณการกดไลค์กดแชร์นะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีครับ